โอ้โห
ทะเล
ทะเลสวย นี่เราไม่ได้มาทะเลกันนานมากแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ปิดเทอมตอนม.3 กว่าจะมาก็ปิดเทอมม.5 เลย แต่ไหนๆก็ได้มาแล้ววันนี้จะเล่นน้ำทะเลให้ตัวเปื่อยไปเลยเว้ย
ไปแล้วไปเล่นน้ำกัน สนุกจังเลย
นี่แน่มากเลย ใช่
มีอะไรขายมั้งเนี่ย
ไปดูทางโน้นนะ
น้ำมะพร้าวไหมจ๊ะใบเฟิร์น กินไอติมไหมน่ากินเชียว
เอ๊ะเราว่ามีคนมองเราอยู่นะ สงสัยเราคงคิดไปเองมั้ง
อ่ะนี่ได้ละครับไอศกรีมรสองุ่นคนขายเขาแนะนำเลยนะเนี่ย เฟิร์น เฟิร์นเป็นไรเปล่าอ่ะ เห็นมองซ้ายทีขวาทีตั้งนานละ
คือว่า เรารู้สึกว่ามีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะและเหมือนตามเรามาด้วยแต่พอหันไปก็ไม่เห็นมี
หรือว่าจะเป็น ผี
นี่เคนเฟิร์นไม่ได้มีญาณแล้วก็สัมผัสอะไรด้วยจิตไม่ได้ด้วยนะ เคนเราว่าเราจะไปอาบน้ำก่อนน่ะกลัวว่าถ้าค่ำกว่านี้จะหนาวอ่ะไปส่งที่ห้องหน่อยดิแล้วรอด้วยนะรอจนกว่าเฟิร์นจะอาบน้ำเสร็จ
ได้ครับผม เฟิร์นงั้นเรารอตรงนี้นะ
จ้า
เคนเคน เฮ้ย บรรยากาศมันเงียบๆว่ะ ไปหยิบกีตาร์ของเราให้หน่อยดิ จะมาเล่นโชว์สาวๆพวกนี้สักหน่อย
ได้เลย
เคนเหรอเคน เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะมีอะไรเปล่า เคน เคนมีอะไรหรือเปล่า
คือพี่แอบชอบน้องมานานแล้วนะครับ ถ้าไม่รังเกียจ เย็นนี้ไปกินไอติมกันนะครับ
ฮะ
หยุด การกระทำเช่นนี้ครับ ประมวลกฎหมายอาญาแก้ไขปี 2550 เกี่ยวกับเรื่องเพศในเด็กที่ควรรู้มี2เรื่องดังนี้ 1. ข่มขืนกระทำชำเราอายุเกิน 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีและผู้เสียหายไม่ยินยอมระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 8,000 บาทถึง 40,000 บาท ถ้ากระทำโดยมีอาวุธหรือโทรมจะระวังโทษหนักจำคุกตั้งแต่ 15 ถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต และถ้าผู้เสียหายนั้นถึงแก่ความตายจะได้รับโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต แต่ถ้าผู้เสียหายอายุไม่ถึง 15 ปีจะมีโทษหนักขึ้นยอมความไม่ได้ถึงแม้ผู้เสียหายจะยินยอมก็ตาม น้องๆเห็นไหมว่าโทษจะเพิ่มมากขึ้นและมีโทษหนักเมื่อผู้เสียหายอายุน้อยกว่า 15 ปี การจะทำอะไรต้องคิดให้ดีๆนะครับ 2. อนาจารอายุ 15 ปียังไม่ถึง 18 ปี ผู้เสียหายไม่ยินยอมระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าผู้เสียหายอายุต่ำกว่า 15 ปีก็จะมีโทษหนักขึ้นยอมความไม่ได้ถึงแม้ผู้เสียหายจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม น้องๆควรพึงระวังให้ดีอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
นานไปหรือเปล่าเนี่ยนอนยังจะสวยอีกเหรอเนี่ย
หัวใจ
หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเข้าไปดูหน่อยดีกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น เฟิร์นอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า นี่นานแล้วนะ
มานี่อย่าดื้อ อย่านะแน่โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมอยากให้น้องโทรตามผู้ปกครองแล้วเชิญไปที่โรงพักเพื่อให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ เราขอโทษนะที่ละเลยดูแลใบเฟิร์นน่ะ ต่อจากนี้เราจะดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะ และจะเติบโตไปพร้อมๆกันโอเคไหม